สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ GoodLife Channel นะครับ ผมไอซ์ในวิดีโอนี้เรามันจะมาพูดถึงเรื่อง ถ้าใครที่มีปัญหาเรื่องการขับถ่ายเนี่ย เราควรจะทำยังไงดี โอเค มาเริ่มกันเลยครับ ส่วนใหญ่เนี่ยปัญหาการขับถ่ายเนี่ยจะมีหนึ่งคือดื่มน้ำไม่พอ แล้วทำให้ร่างกายไม่มีของเหลวที่จะช่วยย่อยอาหาร สอง ก็คือไฟเบอร์หรือว่าใยอาหาร ไม่พอไม่เพียงพอที่ต้องการในแต่ละวัน สาม คือความเครียดนะครับ อันนี้คือปัจจัยหลักๆที่ทำให้ถ่ายไม่ออก หรือว่ามีปัญหาเรื่องท้องผูก เราจะแก้ปัญหาเบื้องต้นได้ยังไงบ้าง แจ้งไว้ก่อนนะครับ ว่าอันนี้จะไม่เกี่ยวกับคนที่มีปัญหาท้องผูกเรื้อรังที่เป็นโรคหรืออะไรอย่างเงี้ย อันนี้ควรจะปรึกษาคุณหมอหรือปรึกษาผู้ที่เขามีความรู้ด้านนี้โดยตรงนะครับ แต่อันนี้ในวิดีโอนี้จะเป็นเกี่ยวกับการแก้ปัญหาเบื้องต้นสำหรับคนที่เฮ้ยอยู่ดีๆก็ถ่ายไม่ออกหรือว่าถ่ายไม่สม่ำเสมอ เราจะแก้ปัญหาเบื้องต้นกันก่อน โอเคมาถึงอย่างแรกเลยก็คือการดื่มน้ำให้เพียงพอ แนะนำให้ดื่มน้ำอย่างน้อยเนี่ยสามลิตรต่อวัน มันอาจจะฟังดูมากนะครับ แต่ตามจริงแล้วร่างกายของคนเราอย่างที่ทุกคนอาจจะทราบกันอยู่แล้วว่ามีน้ำเนี่ยเป็นส่วนประกอบหลักไม่ว่าจะเป็นในสมองหรือว่าในเลือดหรืออะไรอย่างนี้ ถ้าดื่มน้ำไม่พออาจจะทำให้เลือดข้นหงุดหงิดปวดหัวได้ อันนี้ก็จะแก้ปัญหาได้โดยรวมเลยก็คือดื่มน้ำให้พออย่างน้อย สาม ลิตรต่อวัน สอง ขวด หนึ่งจุดห้า ลิตร สอง ขวดใหญ่นั่นเองนะครับ สอง ก็คือเพิ่มใยอาหารหรือเพิ่มไฟเบอร์เข้าไปในชีวิตประจำวันสิ่งที่กิน ถ้าหลักๆเนี่ยก็จะมีในผักผลไม้ แต่ว่าถ้าเอาไฟเบอร์สูงเลยอย่างแรกคือลูกพรุน ลูกพรุนแห้งนะครับต่อ สี่สิบ กรัมเนี่ยมีไฟเบอร์หรือใยอาหารทั้งหมด สาม กรัมด้วยกัน ลูกพรุนสามารถทำให้เราถ่ายสะดวกเพิ่มปริมาณของของเสียให้ออกมาง่ายๆ สอง ก็คือแอปเปิลครับ แอปเปิลสองร้อย กรัม มีไฟเบอร์เกือบ ห้า กรัมกันเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นถ้ากินแอปเปิลลูกใหญ่ๆ หรือว่าลูกกลางๆ สอง ลูกเนี่ยก็จะได้ ห้า กรัมไฟเบอร์ แนะนำให้ในแต่ละวันกินไฟเบอร์ให้ถึง ยี่สิบ จนถึง สามสิบ กรัมต่อวันนะครับ ถ้าผู้หญิงอาจจะอย่าให้ต่ำกว่า ยี่สิบ กรัมของใยอาหารต่อวัน แต่ถ้าผู้ชายเนี่ยให้เล็งๆไว้ให้เกิน ยี่สิบห้า กรัมของใยอาหารต่อวัน โดยการที่อาจจะเปลี่ยนข้าวเป็นข้าวกล้องข้าวดำ พวกนี้ก็จะมีใยอาหารสูง อันที่สามที่เราจะพูดถึงก็คือโยเกิร์ต โยเกิร์ตมีโปรไบโอติก ก็อย่างที่ทุกคนอาจจะรู้กันว่ามีเป็นแบคทีเรียชนิดดีที่อยู่ในลำไส้นะครับ ก็โยเกิร์ตก็ช่วยได้เหมือนกัน หรืออาหารที่มีโปรไบโอติกสูงอย่างอื่นก็จะมีกิมจิ นัตโตะลองดูอันนี้ก็ช่วยได้เหมือนกัน คราวนี้ทิปหลักๆก็คือเราสามารถดื่มกาแฟคาเฟอีนเอาแบบไม่ decaf นะครับ อันนี้ก็จะช่วยถ่ายได้เหมือนกัน เหตุผลเพราะว่ากาแฟเป็นยาถ่ายอ่อนๆ ถ้าเราถ่ายไม่ออกจริงๆเนี่ยตอนเช้าให้ดื่มกาแฟสักแก้วหนึ่งกาแฟร้อนไม่ใส่น้ำตาลไม่ใส่นมเนี่ยครับ ก็สามารถจะช่วยช่วยเราถ่ายได้คล่องขึ้น ออกกำลังกายก็ช่วยได้นะครับ การที่เราขยับตัวเนี่ยก็จะทำให้เราระบบขับถ่ายแล้วก็ลำไส้ร่างกายของเราได้ขยับ แล้วมันอาจจะช่วยให้ของเสียเนี่ยออกจากร่างกายง่ายขึ้น ถ้ายังไงหวังว่าวิดีโอนี้จะช่วยได้ไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าถ้าชอบกดไลค์กับ subscribe ให้ผมด้วยครับ ขอบคุณมากๆครับ แล้วเจอกันใหม่